อีกไม่กี่เดือนก็ปีใหม่แล้ว สวัสดีค่ะ ลูกค้าคนนี้บอกว่าอยากได้รับโทรศัพท์มือถือเร็วๆ ไว้ใช้ก่อนขึ้นปีใหม่ เพราะจะใช้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศที่น่าจดจำกับแฟนสองคน เลยมาปิดยอดส่วนที่เหลือ เห็นแบบนี้ก็เข้าใจความรู้สึกลูกค้าเลยค่ะ ว่าอยากเก็บภาพความทรงจำดีๆ และความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันลูกค้าส่วนใหญ่จะปิดยอดกันเยอะมากในช่วงสิ้นปีนะคะท็อปปี้เห็นแบบนี้จัดเซ็ตชุดของแถมไปเลย
มีลูก
ของแถมไม่ต่ำกว่า 10-15 ชิ้นแน่นอนแถมผ่อนไปใช้ไปเริ่มต้นวันละ
แถม
20 บาทมีมากส่งมาก
บาท
มีน้อยส่งน้อย มีเท่าไหร่ส่งเท่านั้น เพราะทางร้าน Top Tech Plaza เข้าใจลูกค้าทุกท่านนะคะอยากอยู่เคียงข้างทุกความฝันของลูกค้าสำหรับร้านเรานะคะ
เพราะ
จดทะเบียนร้านอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เปิด
ร้านมามากกว่า 3 ปีลูกค้าจะเปิดบิลหน้าร้านก็ได้สำหรับลูกค้าที่มาหน้าร้านมีของแถมให้ก่อนเปิดบิลและโปรลับพิเศษอีกมากมายเลยนะคะเปิดบิลผ่านออนไลน์ก็ได้
หรือ หรือ
เพียงแค่จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหาแอดมินเลย